สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน Dimension นะคะ Honda Civic Dimension ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ไฟโดนัท เครื่องยนต์เบนซิน ระบบเบรก เอ บี เอส บอดี้สวยเดิมๆบางๆค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ล้อเดิมค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ สามารถใช้งานกันได้ยาวๆ สีสันรอบคันสวยเงางามนะคะ ตามรูปนี้เลย ไฟโดนัทค่ะ มีริ้วรอย มีร่องรอยตามอายุการใช้งานนะคะ มีรอยขีดข่วน มีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ ตามรูปเลยนะคะ ล้อยางนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้ พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นฉ่ำ มีแอร์แบ็กด้วย สองลูก ภายในเป็นเบาะหนังโทนสีดำค่ะ สวยดูดีนะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจไปดูตัวจริงได้ที่บ้านไผ่ขอนแก่น เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ รถคันนี้สวยๆ ใสๆนะคะ เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊ส ภาษีไม่ขาด เอกสารครบด้วย สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ นัดวันเวลาเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลตรงไหนนะคะ ก็สามารถคุยกันได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ